สวัสดีทุกท่าน ข่าวดีนะฮะ ข่าวดีมากๆ เลยทุกท่าน มีรถมาส่งของ มีรถมาส่งของทุกท่าน ให้เด็กน้อยนะ ไปเอิ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ให้เด็กน้อยไปลัดรถ มีคนมานำบ่ ครับ เออ อัน ถอดอันนี้ให้ซะก่อนนี่ ถอดสายไฟเฮาแหวกไปพุ่นซะก่อน เออ ให้เขาลงข้างๆ นี่ก็ได้ เออ ถอยลงนี่ อ่ะ พี่เลย วางนี่ก็ได้ครับ เออ วางใน ย่านเฮ็ดในอื่น แม่น
มันเหลือก็บ่มีปัญหาแบบ
เออ
มาแล้วครับ มันจมเขาสิย่างมือดอก
เออ
ถมดินนี่มันจะกี่แล้วเนี่ย
เหยียบไปเหยียบมาให้แน่นนะ
อย่ามันจมบ่
เหยียบไปเหยียบมานี่แหละ
โอ้ย มันจมนี่เอาโต๊ะมาแล้วมันจมโลด บ่มีจมเลย
อ๋อ มาแล้วทุกท่าน เออ ร้านจันเจริญไม่ได้ใช้บริการมาโดน เพิ่นย้ายสาขาไปสาขาหลัก ปกติเพิ่นก็อยู่นี่ละประจำนะ บัดทีนี้อยู่พุ้นบัดปิดแล้ว ก็เลยอยู่หม่องนี้บัดนี้ ก็เลยบ่ค่อยได้ใช้บริการ อาดหาเบอร์ว่าหั่น เบอร์ตัวเก่าว่าหั่นบัดลบแล้ว หาเบอร์ใน Google มาได้ว่าหั่นกว่าสิพ้อ เอ๊ะ เป็นจังได๋ เออ ใกล้ๆ นั่นแหละครับผม โอเค เดี๋ยว วางเฮี้ยงๆ กันมานี่ก็ได้ครับ เออ เออ อ่ะ เฮี้ยงกันเลย บ่ต้องซ้อนกัน เออ
ปะมันเด้ อ้าว พ่อจะคือมีแต่ตูดมันวะ ปาก
ร้านจันเจริญนะท่าน เออ
ปูนที่ไว้ใช้ว่าปูนเจ้า
ปูนกะเอาไว้ทางในพุ่นแล้วเนาะ เอาไว้ทางใน กะว่าม่องฝนบ่สาด แล้วหาแนวฮองก่อนว่าเอาไม้บ่ เอาไม้ เอาไม้ เออ ไปเอาไม้ฮองซะก่อน เออ อันแผ่นอันนี้ก็เอาไว้นี่ก็ได้ เออ เออ ไว้นั่นก็ได้ เดี๋ยวคันฝนตกคันจังย้ายมานี่ คันฝนตกก็จังค่อยเอามา ว่ามันสิตกอยู่บ่ฮะมื้อนี้วะ เพราะมื้ออื่นสิใส่แล้วล่ะ บ่ตกแล้วเนาะ เพราะแผ่นอันนี้นี่บ่ให้มันถืกฝนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบวม เดี๋ยวหาไม้มาฮองกันเด้อ วางไว้นี่ละ เออ ว่าเดี๋ยวฝนตกมาสิยาก นี่ก็ได้เนาะ ปูนเนาะ เสียเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ แล้วก็เอาอันนั้นมากวบเอาเนาะ นี่เนาะ เออ เอา นี่นะ เฮาก็เอาจังซี่แล้ว นี่ ฮองไว้นี่ เนาะ เออ แล้วก็ปกไว้นี่ แล้วก็เอาตัวนี้จังซี่เลย เออ เอา ให้เพิ่นมาไว้พี้เด้อ วางไว้พี้เลย เอาแบบนั้นละ เอา ตอนนี้กำลังยกปูนลงนะพี่น้องเอ้ย วางไว้ในนี้ เทิงนั้นเลย เดี๋ยวฝนตกมามันสิยาก เขาก็เลยเอาไว้สูงพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาน้ำก็สิบ่เปียกดอกอยู่นี่ น้ำบ่ท่วมดอก ปูนเนี่ยผมสั่งมาอย่างละสองนะท่าน ปูนเทสอง ปูนก่อสองนะครับ เพราะว่าเราใช้เทห้องน้ำเนี่ย เราใช้อยู่ประมาณสองลูก หนึ่งลูกก็มันน้อยไป เท่าที่เคยทำอ่ะ ลูกหนึ่งเนี่ยคือน้อยเกิน ต้องเป็นสองลูกนะท่าน ส่วนหินทรายเนี่ยผมสั่งมาอย่างละ 1 คิวนะครับ หิน 1 คิว ทราย 1 คิว เพราะว่าเราจะใช้ทำอีกยาวอยู่ทุกท่าน หินกับทรายนะ ผมก็เลยสั่งมาเผื่อนะครับ แต่จริงๆ เราเทอันห้องน้ำเนี่ย เราใช้หินกับทรายอย่างละครึ่งคิว แต่ว่าผมสั่งมาเผื่อ ในอนาคตเราต้องทำอีกหลายอย่างนะครับ ผมก็เลยสั่งมาเผื่อเลย อย่างละคิวไปเลย ถ้าอย่างละครึ่งคิวน่ะ มันจะกระเทิน เดี๋ยวก็ต้องไปสั่งใหม่อีก เอา จะดูบิลนะทุกท่าน จักบาทละเนาะบัดนี้
โอนก็ได้
500 บาท โอ้ บ่แม่นเนาะ ตกใจนึกว่า 500 หมดนี่ 2,448 บวกกับ 500 เป็น 2,900 เท่าไหร่ 2,948 เนาะ 2,948 รวมกันนะครับ เอา อันแผ่นไม้กระดานนี่น่าจะ 500 บาทนะทุกท่าน อันนี้ผมสั่งไม้กระดานเนี่ยมาทำเตียง เพราะว่าอยู่นี่เนี่ยบ่มีหม่องนั่งเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิหามเตียงเพิ่นมาก็เตียงขาหัก ปาดโธ่ ก็เลย เอ้า เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ซะ เพราะว่าเตียงเนี่ยยังไงก็ต้องได้ใช้งานยาวๆเลย นั่งกินข้าวนะครับ พอนั่งกินข้าวเสร็จก็คือมอบให้เขาเอาไว้นั่งหน้าบ้านไปเลย ยังไงก็ต้องทำให้อยู่แล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีไม้นะท่าน ก็เลยไม่ได้ทำเตียงด้วยไม้นะครับ เอา ก็เลยทำเป็นเตียงสำเร็จเลย นะ ในขณะเดียวกัน คุณยายก็ขุดแข็งแรงมากเลย เออ ยับไปอีกจังหน่อยได้บ่ มันสิใกล้กันโพด
บ่ใกล้
บ่ เอา
อยู่แบบนี้
โอเค แจ๋ว เอาเลยซั่นนะ เออ โอเค ได้ เออ แบบนี้โอเคอยู่ เพราะบางเทื่อเนี่ยว่ามันทับกันหลายโพดนะ เออ แบบนี้ได้นี่ บางเทื่อทรายหินอยู่นี่ มันก็อยู่นำกันเลย โอ้ย บัดยามเฮาสิก่อนะ เวลาเฮาสิผสมปูนก่อ มันปนกัน มันสิยาก แบบนี้นี่เฮาบ่ต้องร่อนทราย เฮาเอาเลย เฮาก่อเลยจังซี่นะ
ผสมกันนิดๆ
เออ
ถ้าว่าพื้นบางขั้นนี่ก็
เอาต่อ
มันก็ควบกันไปเลยนะ
แม่น มันควบกัน มันควบกันครึ่งหนึ่งจังซี่ มันก็ยากเฮา เออ
ตามนั้นโอน
อันโอนนี่จังใด มีหม่องโอนอยู่บ่นี่ ใส่หม่องโอน พร้อมเพย์
ครับ ได้หมายเลขบัญชี
เออ เดี๋ยวค่อยโอน
นวลจันทร์มหัดกุล
เดี๋ยวค่อยโอนก่อนเจ้าจังไป มันสิยาก เดี๋ยวโอนก่อนนะทุกท่าน